มาเลยครับ ตามเสียงมาเลยครับรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับเรามีสินค้ากันมากมาย หลากหลายอย่างหลากหลายชนิดและท่านได้เลือกซื้อหาไว้ใช้กันขอเชิญครับ
ไก่บ้านไหมคะเหลือสองตัวค่ะ
ร้านนี้ตรงนี้เป็นสีจากร้านที่ชอบน้องเอตรงมาเลยครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ล่าตอนเช้า
อันที่ต้องการอยากจะได้สินค้าประเภท
ซื้ออย่างเดียวเลยเจ๊
ของ สินค้าประเภทสินค้าในชีวิตประจำวันของเราที่นี่เรามีสินค้าชิ้นชอบทุกประเภท แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันให้ท่านได้เลือกซื้อหาไว้ใช้กันตรงมาเลยครับตามชื่อนี้มาเลยเอาไว้จะเลยครับคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณน้องคุณหนูมาเลือกซื้อหากันได้เลยครับท่านอยากจะได้อะไรเอาไว้ใช้เลือกได้แต่ความต้องการกันเลยครับ มาถึงแล้วก็เดินในเลือกกันเลยครับไม่สูงไม่หาไม่ว่าอะไรครับไม่สูงก็ขอบใจด้วยต้องบอก เรามีสินค้าประเภทที่ชอบที่ของใช้ในชีวิตประจำวันมากมายหลากหลายอย่างหลากหลายที่แต่ก็เลือกซื้อหากันนะฮะ เลือกกันเลยครับ ดูหาอะไรไม่เจออยากจะสอบถามสอบถามกันไม่ขาด เรามีสินค้ามากมายหลายอย่างหลายชนิดกันครับจะเป็นแฟชั่นหรือว่าจะเป็นสแตนเลสยางรัดผมแฟชั่นผ้าเช็ดหน้าเด็กกำไลแขนสร้อยกระเป๋าถือกระเป๋าถือยี่สิบบาท ประมาณ หรือว่าจะเป็นดอกคิ้วคิ้วก็ยี่สิบบาทครับกระเป๋ากระเป๋าอย่างนี้ก็สิบบาทครับราคานี้ ครับ รู้ว่าท่านต้องการอยากจะได้สายชาร์จเราก็มีนะครับหรือจะเป็นหูฟังก็ มาบริการได้ครับฟังเล่น ยา หรือจะเป็นน้ำยาล้างถ้วยล้างจานปลั๊กไฟ ยาระดับหน้า จะเป็นเรื่อง ธรรมดา หรือว่าจะเป็นกาวชนวนกาวตาช้างยาฆ่าหนูกาวดักหนูกาวทุเรียนกระจกส่องหน้าไม้แขวนผ้าไม้แขวนผ้า
นอนหากูตื่น
ผมก็โอนไปให้ร้อยนึงเมื่อวาน
แล้วนี่เออไอ้ชาย
กำไรสิกินกำไรก็บ่ได้กินซื้อผักออกไปก็บ่ได้กินเลย
โอ้ไปได้ไม่หาไก่
ของให้ลูกเพิ่นได้บ่หลายมันบ่ได้หลายได้ปะต่อย
มาดูกันบอก แรกนี่มารับรถ
จนเขาต้องแบบไปเดินซื้อ
เนี่ยมันไปดูสวนสำรุ่งเหมือนกันดิ
มาทงไม่เหนียว เข้ากันน้ำลำ
เข้าไปแข็งอีก
เป็นตาบุญใหญ่ มันถ้ามันกลมมันยังใกล้อยู่เลย มันก็ยังกลมด้วยกันแล้วมัน ต้องถามเรา ถามถามเนี่ย
เอาไก่สับเอาไก่สับให้
ร้านที่นี่ตรงนี้เป็นเสียงจากร้าน gift shop น้องเกดตรงมาเลยครับท่านที่ต้องการอยากจะได้สินค้าประเภท gift shop สินค้าประเภทที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ที่นี่เรามีสินค้า gift shop ทุกประเภท แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ท่านได้เลือกซื้อหาเอาไว้ใช้กัน ตรงมาเลยครับตามเสียงนี้มาเลยเอาไว้เชิญเลยครับคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณน้องคุณหนู มาเลือกซื้อหากันได้เลยครับท่านอยากจะได้อะไรเอาไว้ใช้เลือกได้ตรงความต้องการกันเลยครับ มาถึงแล้วก็เดินในเลือกกันเลยครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับ ไม่ซื้อก็ขอบใจช่วยซื้อก็ขอบคุณนะครับเรามีสินค้าประเภท gift shop นี่ของใช้ในชีวิตประจำวันนี่มากมายหลากหลายอย่างหลากหลายชนิดให้ท่านได้เลือกได้ซื้อหากันนะฮะ เลือกกันเลยครับ ดูว่าหาอะไรไม่เจออยากจะสอบถามก็สอบถามพนักงานของเรากันได้ถามกันเลยครับ เรามีสินค้ามากมายหลากหลายอย่างหลากหลายชนิดกันจริงๆครับ จะเป็น
อันนี้ขายถุงกี่บาทเนี่ย
หรือว่าจะเป็นสร้อยสแตนเลสยางรัดผมแฟชั่น
ปลาอะไร
ผ้าเช็ดหน้าเด็กกำไลแขนสร้อยเพชรกระเป๋าถือกระเป๋าถือก็ยี่สิบบาทนะราคาถูกพิเศษกันเลยทีเดียว
อืม
หรือว่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วเขียนคิ้วนี่ก็ยี่สิบบาทครับ
อืม
กระเป๋ากระเป๋า อย่างนี้ก็สิบบาทครับนี่ราคาถูกกันจริงๆครับ หรือว่าท่านต้องการอยากจะได้สายชาร์จเราก็มีนะฮะหรือจะเป็นหูฟังก็ เรามีมาบริการท่านครับ
เรียกกันนะ ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวสอง ต้นไม้บ่ได้สูง
ตัวแปดสิบบาทครับ